สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าวนะครับ พามาใส่เบ็ดกบพี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดกบนำท่งนำท่านะครับ นี่แหละครับ หมายก็เป็นหมายธรรมชาติ นำท่งนำท่านำไฮ่นา นำสระนี่แหละพี่น้อง นี่ บรรยากาศดีหลายครับมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวหมานบ่หมานจังใดนะครับ ไปชมกันเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วนะครับ เฮาก็ได้มาฮอดหมายเรียบร้อย หลังจากขุดเหยื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเริ่มใส่พี่น้อง อันนี้เฮาก็สิใส่เบ็ดกบซะก่อน นี่ ใส่เบ็ดกบก็ต้องเฮ็ดลานให้เพิ่นก่อน เฮ็ดลานให้เพิ่นดีๆ นะครับ นี่ก็เสียบเหยื่อขี้ไก่เดือนไว้เทิงโตเลยพี่น้อง นี่ห้อยไว้ <laughs> นี่ห้อยไว้แบบนี้นะครับ นี่เบ็ดกบพี่น้อง นี่เสียบไว้แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันนะครับ นี่ เนี่ยกบเป็นตาขึ้นมาง่อยดีพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิใส่เบ็ดกบไว้หม่องนี้แหละครับ ใส่เบ็ดกบเฮาก็ต้องเฮ็ดลานให้เพิ่นจักหน่อยเป็นแปนนะครับ แล้วก็เสียบเหยื่อขี้ไก่เดือนไว้พี่น้อง เสียบเหยื่อขี้ไก่เดือนไว้ห้อยไว้นะครับ วิธีใส่เบ็ดกบ เฮ็ดลานให้เพิ่นจักหน่อย แล้วก็ปักขี้ไก่เดือนห้อยไว้ นี่ อ่ะ อันนี้
หายเลยเด้อนี่
นี่แหละครับ หมายของเฮากะเบ็ดกบกะอยู่ฮิมสระนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้อง ใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดกบนี่กะฮิมสระพี่น้อง
คันลมออก คันลมมาในขี้ไก่เดือนออกเลือด
เออ พุ้น <laughs> ยามนั้นก็จับขี้ไก่เดือนขาย หลังเสร็จฤดูเกี่ยวข้าว สิมีคนมารับซื้อพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮาก็มาใส่เบ็ดซะก่อน นี่ เฮาใส่เป็นโตแบบนี้นี่ เฮาก็ตัดก้นมันออกนำเด้พี่น้อง คันบ่ซั้นนี่เพิ่นสิหม่น เพิ่นสิหม่นขี้ดินนะครับ นี่ ก็ห้อยไว้แบบนี้นะครับ อ่ะ ไปพี่น้อง พุ้น ตอนนี้เฮาก็ใส่เบ็ดกบพี่น้อง ใส่เบ็ดกบตามหมายธรรมชาติเฮานี่ล่ะ นี่ข้างสระนะครับ นี่ใส่ข้างสระ กบเพิ่นก็ได้ยินเสียงโตนอยู่พี่น้อง ยามเฮาย่างมานี่ ก็ลองใส่ไว้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ลมหวนแล้วนะครับ ลมหวนมาวอยๆ แล้ว ก็ลองใส่เบ็ดกบไว้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวจั่งมายามเบิ่งนะครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งวิธีการใส่เบ็ดกบ นี่ เฮาก็ต้องเอากรวดให้เป็นลานดีๆ พี่น้อง เป็นแปน แล้วก็ใส่เหยื่อขี้กระเดียนนะครับ เสียบไว้ นี่ ก็ห้อยหัวเพิ่นไว้จักหน่อยนะครับ นี่ แบบนี้พี่น้อง การใส่เบ็ดกบ ต้องเฮ็ดเป็นลานให้เพิ่นนำนะครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีการใส่เบ็ดกบ <laughs> นี่ครับ ใส่เบ็ดกบ เฮาก็เฮ็ดลานให้เพิ่น วิธีการก็คือเฮ็ดลานให้เพิ่นดีๆ นะครับ นี่ลูบๆ ให้เป็นแปน แล้วก็เสียบเหยื่อขี้กระเดียนไว้พี่น้อง เสียบไว้ก็เฮาก็ต้องห้อยให้หัวเพิ่นลอยจักหน่อยนะครับ นี่ ให้เพิ่นลอยขึ้นมาจักหน่อย แบบนี้นะครับ นี่ ก็ใส่ไว้นำนา นำฮิมสระหมู่นี้ล่ะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวหมานบ่หมานจั่งใดก็จั่งมาเบิ่งกันนะครับ มื้อนี้ <laughs> ได้หมายหม่องใดดีๆ เฮาคิดว่ากบเพิ่นสิขึ้นดีๆ ครับพี่น้อง เฮาก็มาใส่ไว้ อันนี้เฮาก็ใส่ไว้นำข้างสระนี่แหละครับ นี่ฮิมสระ สระพี่น้องเฮาครับ หาอยู่หากินได้พี่น้อง นี่ เลาะหมู่นี่ล่ะ ครับ เขาก็บ่ได้หวงได้หยังดอกครับ หาใส่ไป นี่ ปีนี้ฝนดีนะครับ เทิงกบเทิงปลา โอ้ย หลายพี่น้อง นี่พี่น้อง การใส่เบ็ดกบ นี่เฮ็ดลานให้เพิ่น ใส่ไว้แบบนี้ ต้องปักดีๆ นะครับ เพราะว่ายามเพิ่นติดนี่ โอ้ย กระโดดนี่
ตัวลงตัวตาย
เออ ดิ้นด้งๆ เหมือนนี่พี่น้อง จักพันจักหยัง เออ นี่ครับ ใส่ไว้แบบนี้ นี่พี่น้อง เบ็ดกบ <laughs> นี่แหละครับ นี่บรรยากาศทุ่งนายามแลงครับมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง พี่ นำท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา นี่หม่องเฮาใส่เบ็ดกบพี่น้อง ก็สิอยู่นำริมคันนาฮิมสระนะครับ ช่วงนี้ลมวอยๆ พี่น้อง นี่เฮาก็ใส่อยู่ฮิมสระไว้ก่อนนะครับ นี่ วิธีการใส่ก็ห้อยไว้แบบนี้นะครับ ขี้กระเดียนก็ตัดก้นเพิ่นออกนำ ป้องกันเพิ่นมุดพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ใส่เบ็ดกบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงดึกๆ จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมายามพร้อมกัน ไปลุ้นเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานจั่งใดนะครับ พี่น้อง โอเคนะครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มายามเบ็ด เป็นจั่งใด ดึกๆ บ่ ฮะ <laughs> ใส่ โอ้ พี่น้อง นี่ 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 มาแล้ว มาแล้วนะครับ นี่ปลาดุกพี่น้อง นี่ได้ปลาดุก พุ้นน่ะ
โอ้ย ลืมถุง
พุ้นน่ะ ดึงดึกๆ เลยพี่น้อง
ลืมถุง
โอ้ เดี๋ยวไปเอาถุงใส่ก่อน
ถุงอยู่รถมอไซค์
เออ ถุงบ่ได้เอารถมาพี่น้อง นี่ อันนี้เฮาใส่เบ็ดกบไว้นะครับ พุ้นน่ะ โอ้ ได้ปลาดุกโตบักใหญ่เลยพี่น้อง เอ้ย คัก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  มื้อนี้หมานอีกแล้วครับ นี่ ใส่เบ็ดกบ แต่ว่าถืกปลาดุกพี่น้อง
ปลาดุกใหญ่
เออ เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ก่อนนะครับ หมาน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 
ยับไปอีก หลังนาพุ้น
เฮ้ย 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 เอ้ย อันนี้เบ็ดกบพี่น้อง นี่ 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 เบ็ดกบ ใช่ล่ะ เอ้า โอ้ เบ็ดเกือบหักพี่น้อง โกงเลย นั่นนั่นนั่น เพิ่นดิ้นย่อยๆ อยู่ เอ้า ใส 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 โตนมุดอยู่ใส <laughs> ใส่เบ็ดกบไว้พี่น้อง ใส่ล่ะ
เบ็ดเกือบหักว่ะ
เออ นี่ นี่ ได้กบแล้วพี่น้องนี่ พุ้น โอ้ โตบักใหญ่เลยครับ <laughs> โอ้ เบ็ดกบพี่น้องนี่ หลังนี่เป็นเบ็ดกบ โอ้ หมานหมานหมาน นั่นกบก็ได้ครับ นี่ ใส่โชว์ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง พุ้น โตบักใหญ่เลยครับ <laughs> พุ้นละ เดี๋ยวเฮาก็สิยามไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เพิ่งได้ 10 หลังพี่น้อง แม่น ได้สามแต้มแล้ว นี่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มายามเบ็ดกบ นี่ โอ้ เหยื่อยังอยู่พี่น้อง นี่ เหยื่อยังอยู่ <laughs> นี่อีกหลังหนึ่ง เหยื่อก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง หลังนี่ เออ นั่น นั่น เต้นดงๆ อยู่เลยพี่น้องเพิ่น <laughs> นี่
กบน้อย กบใหม่
ติดแล้วครับ เบ็ดกบเฮา นั่น หมานแล้วพี่น้อง มื้อนี้ เฮาก็สิเสียบไว้อีก
เดี๋ยวก็ตัวใหญ่ขึ้นมากิน
ยังเว็นอยู่พี่น้อง เดือนแจ้ง กบน้อยเพิ่นออกมาลาดตระเวนก่อน <laughs> นี่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ย กบติดพี่น้อง เหลือแต่หัว สงสัยแมวหรืออิหยังมากินเบิ่ง นี่ มาบ่ทันนะครับ กบติดพี่น้อง เหลือแต่หัว โอ้ นี่ เห็นบ่ <laughs> โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้อง นี่ นี่ เอ้ย เอาใหม่เฮา นี่ มัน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 
เลิกเด้ มันเปียกเด้ เจ้าบ่กลับ เจ้าบ่กลับไปปองเก่า
<laughs> ทางนี้เพิ่นเนาะ
อันนี้ก็จุ่มน้ำ
นี่พี่น้อง เบ็ดกบ โอ้ เหยื่อยังอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ยามเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ครบหมดแล้ว นี่พี่น้อง มันหมาน เป็นไงครับ โอ้ หมานอีหลีมื้อนี้ ได้ปลาซุแนวเลยครับ เทิงปลาดุกกะกบกะมีพี่น้อง นี่หาอยู่หากิน <laughs> กะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ